สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยไหมครับที่เรียนภาษาอังกฤษนะครับ เรื่องเกี่ยวกับไวยากรณ์เนี่ย เกี่ยวกับ grammar แล้วไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจ noun ไม่เข้าใจคำว่า noun noun คืออะไร noun คือคำนาม N O U N เนี่ย noun noun คือคำนาม คำนามคืออะไร คำนามได้แก่คน สัตว์สิ่งของและสถานที่ จริงๆแล้วเนี่ยมีมากมายหลายประเภทนะครับ คำนามเนี่ยมีมากมายหลายประเภท แต่สิ่งที่ครูจะพูดในคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดในส่วนของ countable noun คำว่า count C O U N T count เนี่ยด้านหลังนะครับ count คือนับ ขอเลื่อนกล้องนิดนึงนะ count count คือนับ able คือได้ รวมกันเป็น countable คือนับได้ นามนับได้ โอเคป่ะจ๊ะเอ๋นามนับได้มีสองรูปแบบคือ singular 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 คือเอกพจน์ เอกพจน์คืออะไรก็คือคำนามที่มีแค่หนึ่งเดียว เช่นอะไรบ้างล่ะ เช่น a pen มีปากกาหนึ่งด้าม a cat แมวเหมียวหนึ่งตัว โอเคไหมครับ ส่วนพหูพจน์พหูพจน์ก็คือคำนามที่มากกว่าหนึ่งนะครับ มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า เช่น two cats แมวสองตัว two pens three pens four pens ปากกาสองด้าม สามด้าม สี่ด้าม โอเคนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะมาพูดถึง uncountable noun นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย